สวัสดีครับเพื่อนๆชาว Cute Dogs ครับผม วันไหมเพื่อนๆดูหน่อยเร็ว ไปมุดมาเป็นยังไง ก่อนเข้าบ้านครับ ไปมุดดินมาก่อนแล้วครับ วัด มาเร็วๆ มาเร็วๆมาเร็วๆโอ้ยอย่าแถอะไรขนาดนั้น อ่ะเอาเลยเร็วนั่งลงเลย นั่งลงก่อนเร็ว นั่งลงก่อนเร็ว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  ให้เพื่อนดูหน่อยเร็วเร็วเร็ว ว่าไปมุดอะไรมาอ่ะนั่งลง หน้าไปมุดดินมาครับ อืม ดูขา เท้า ดู ดำหมดครับ คืนนี้ไม่อยากเอานอนด้วยแล้วเนี่ย อะ โอ้โหดำหมดเลยอ่ะอ้วน อ้วนอ้วนแบบ อ้วนเอาแบบดำหมดเลยอ่ะ เลอะเลยอ่ะ เนาะ เอานั่งดีๆครับ นั่งดีๆเออ คราวหลังจะไม่ให้เล่นดินอีกแล้วนะ ขี้เกียจอาบน้ำอ้วน อาทิตย์หนึ่งจะสามครั้งแล้วครับเดี๋ยวนี้ อ่ะ อืมเกือบเกือบเกือบได้บอก อ่ะ อืมดูเท้า น้ำดำ <laughs> หมดแล้วครับ ไป ไปนอนรอพ่อไปเดี๋ยวพ่อทำงานแป๊บหนึ่งไป <laughs> โอเคครับผม ทีขอตัวไปนอนก่อนครับ นอนรอนะ เดี๋ยวพ่อทำงานให้เสร็จก่อน โอเคครับผมดิขอตัวไปก่อนนะครับ ขอบคุณทุกท่านที่รับชมครับผมขอบคุณครับ <laughs>